Going under. Oh.
สวัสดีครับผมปอทีวีนะครับวันนี้ผมจะมาทดสอบปืนที่ผมถืออยู่นะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนี่ยครับปืนนี้ครับ เดี๋ยวงั้นก็ขอ นะครับเนี่ยปืนนี้นะครับเนี่ย เจ้าปืนนี้แหละครับ เดี๋ยว ขอเข้าด่านก่อนนะครับ แบบอาชีพหายสะดุด นะฮะ ก็ จะมาทดสอบเจ้าปืนชื่อว่าอะไรไม่รู้ว่าผมอยู่เซิร์ฟจีนผมอ่านไม่ออกนะฮะ เนี่ยครับเจ้าปืนนี้ถามว่าแรงไหมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮะแต่ความ ไวในการยิงอ่ะไวมากฮะ ปืนนี้นะฮะ ครับ อันนี้ผมไม่ได้เติมนะผมไปเล่น PVE ได้มานะครับ PVE ยากสุดอะนะครับ เจ้าปืนนี้มานะฮะ นะครับ ปืนนี้แหละครับ ความโจมตีแบบไม่แรงนะแต่มันยิงไวนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าเกิด ใครชอบก็ อันนี้นะฮะ ถ้าเกิดใครอยากเล่นปืนนี้ก็ให้ท่านผู้ชมลองมาเล่นเซิร์ฟจีนแล้วเล่น PVE ระดับยากสุดนะครับเผื่อจะได้นะฮะประมาณ3ชั่วโมงหรือ3วันไม่รู้นะครับ อันนี้ให้เกรดดีนะ เกรด SS น่าจะได้ถาวรนะครับ ครับเจ้าปืนนี้ก็ ไม่แรง แต่ความไวไวมากนะก็ นะครับ
เซซี่บัสไทยแลนด์ มิ นี่
สิ้นเสียงระเบิด ฟ้าพันปกคลุมด้วยฝุ่นดำ ควันปืนยังลอยอยู่รอบกาย สิ้นเสียงทุกอย่าง โลกพันกับกลายเป็นเงียบงัน ใครเป็นตายดีร้ายกันอย่างไร ทนก็เป็นแค่ชายหนึ่งคนที่มีชีวิตธรรมดา เหมือนใครคนอื่น เพียงต้องมาจับปืนอยากยืนเลือกเป็นทหารประจำการ อยู่แสนไกลหัวใจจะคนหมื่นคนที่ไม่สูงไม่ใหญ่ร้ายดีแค่ไหน อดทนไม่เคยเหนื่อยลาก็ทำ